อันนี้ปกติเขาชิมอาหารกันแบบนี้ป่าวะเท่านี้ป่ะ
นะดูเป็นการชิมที่จริงจังมาก <laughs> เป็นการชิมที่จริงจังมาก
โคตรอร่อยเลยอะวัตถุดิบโคตรดีเลยอะเชฟ
อ่านมากันหมดแล้ว
<laughs> อร่อยถ้าเกิดผมมีวัตถุดิบเองอะไรอย่างเงี้ยเชฟทำได้ป่ะ
ได้ค่ะ
มันจะคล้ายๆไก่หน่อยนะหนูนาหนูนา เชฟที่เก่งต้องทำได้ทุกเมนู บ้าน่ะอร่อยสุดยอดว่ะก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอชด้วยการกดใส่สครับแค่กด Subscribe แค่ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอชขอละไว้ก็ได้ เวลามานั่งตรงนี้แล้วเหมือนแบบย้อนกลับไปสมัยวัยรุ่นที่เราแบบเที่ยวร้านแบบไฮโซเลยนะเก้าอี้มันใช่เลยอ่ะเคยไปจัดวันเกิดร้านเก้าอี้แบบนี้นะ นี่ตอนนี้เราอยู่ร้าน FANA Restaurant นะฮะที่นี่เขาเป็นอาหารสไตล์ DiningCuisine นะครับผมร้านเขาก็จะจัดแต่งแนวแบบว่าสไตล์แบบป่าแอฟริกานะฮะคุณเข้ามาคุณก็จะเห็นการจัดแต่งร้านสวยมากๆผมชอบร้านแต่งสไตล์นี้มากนะฮะและที่ชอบมากๆไม่ใช่อะไรนะคือร้านดูดีมากแต่ว่าราคาอาหารเนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้ถ้าเกิดพาสาวมาเนี่ยคุณจะดูเท่ไปในทันทีร้านนี้เขามีแบบว่าดนตรีสดด้วยก็จะมีแบบเป็น folk song นะฮะบางวันก็จะมีเปียโนบางวันก็จะมีเซ็กโซโฟน บางวันก็จะมีแบบเป่าแซกด้วยเฮ้ยร้านดูดีมากดูแบบดู high อ่ะแต่ราคาเราจับต้องได้อ่ะชอบมากๆเลยแต่ตอนนี้ขอชิมออเดิร์ฟก่อนแล้วกันนะคือหิวไม่ใช่หรอก อร่อยว่ะเดี๋ยวสั่งอาหารเลยดีกว่าน้องขอเมนูหน่อยครับ เมนูมาแล้ว
เมนูค่ะ
โอเค
ขออนุญาตแนะนำเมนู recommend ของทางร้านนะคะ
เอาเมนูแนะนำมาเลย
เราก็จะมีเป็นซีซ่าสลัดค่ะแล้ว
ซีซ่าสลัด
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็น spicy salmon tartare ค่ะ ก็จะออกไทยๆค่ะส่วนซุปนะคะ
ไทยๆหน่อยมีอะไรอีกไหม
เราก็จะเป็น lobster bisque ค่ะ ใช่
ซุปล็อบสเตอร์
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
ส่วนพาสต้าค่ะ เราก็จะเป็นพาสต้าเพสโต้หมึกดำค่ะ ซีฟู้ด
พาสต้าหมึกดำ
ใช่ค่ะ
อ๋อฟันดำอีกแล้วสิ
ส่วน main course ของเรานะคะ ก็จะเป็นฟาน่า beef Wellington ค่ะ เป็นเมนู special ของทางร้านเลยค่ะ
อ๋อ beef Wellington อันนี้เมนูแนะนำนะเอางี้ดีกว่าจัดมาให้ผมเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับมาจัดมาเลย
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ได้เลยครับเอาละก็เอาแค่4เมนูก็พอแล้วราคาไม่แพงนะเนี่ย เอาละครับ เมนูครบเรียบร้อยแล้วเจ้าของร้านก็อยู่แล้วสวัสดีครับพี่โด
สวัสดีครับบอส
โอ้ยคิดถึงนะเนี่ย
ไม่ได้เจอนานนะเนี่ย
ไม่ค่อยได้เจอฮะช่วงนี้มีลูกไง
นั่นน่ะสิดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้ดูดิโอ้ยหมายความว่าไงฮะ
เนื้อก็นั่นแหละตามนั้นแหละ
เฮ้ยร้าน FANA Restaurant ทำไมถึงคิดคอนเซปต์ร้านแบบนี้
ที่จริงฟาน่าเนี่ยเป็นภาษาแอฟริกาแปลว่าป่า
ครับ
เราอยากให้มันเป็นร้านที่มันมีบรรยากาศเหมือนเป็นถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษก็ gentleman lodge เดินเข้ามาแล้วเหมือนแบบผ่านเข้าป่าล่าสัตว์มาแล้วมาเจอเมนูสังสรรค์ตอนเย็น
เชด โอ้
มีหัวสัตว์ต่างๆอยู่มีต้นไม้มีฝูงนกเราอยากให้ความรู้สึกสบายหลังจากการใช้ชีวิตหรือการตีกอล์ฟอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วรู้สึกสบายมีดนตรีเบาๆมีอาหารที่สามารถกินกับเครื่องดื่มกินกับเพื่อนได้เน้นพาสาวมากินได้ราคาไม่แพง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเรียนได้เลยโหยแล้ววันนี้เมนูนี่ที่แนะนำมาใช่ไหมวันนี้
เน้นให้เน้นให้เน้นให้ ใช่ครับก็จะมีไอ้จริงนี้ก็เป็นเมนูพวก basic ของร้านนะครับก็จะมีอย่างซุปซึ่ง2อันนี้คือ lobster bisque เป็นซุป lobster เข้มข้นส่วนนี้ก็เป็นซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับ
ชิมเลยได้ไหม
ลองชิมได้เลย
นี่ไงชอบอันนี้ต้องชิมอันนี้ก่อน lobster bisque อร่อยอ่ะคือชอบอาหารร้านพี่โดอ่ะมันเหมาะกับคนไทยอ่ะ
กินง่าย
มันกินง่ายนะแล้วราคาไม่แพงนี่ชอบเฮ้ยอันนี้รสชาติดีมากนะมันหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่มันคือเอา lobster มาเข้มข้นมาทำปั่นแล้วก็กรองกากแล้วก็ใส่เนื้อแล้วก็ไปเคี่ยวซ้ำทำประมาณ3-4 ชั่วโมงนะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โหโถเอ้ยมีเนื้อข้างล่าง
มีเนื้อกุ้งมีเนื้อกุ้ง
<laughs> กูก็ตักแต่น้ำ <laughs> โอ้โหดูดิ
แต่ของอร่อยมันน่าจะเป็นน้ำนะ
ใช่
เออของอร่อยมันน่าจะเป็นน้ำ
แต่มี จะได้มี texture นิดหน่อยไง อร่อยว่ะพี่โจ
อร่อยป่ะ
อันนี้อร่อยอันนี้
เป็นซุปทรัฟเฟิลอันนี้
ซุปทรัฟเฟิล
รสชาติ original
อ๋ออันนี้ original
ใช่
โอ้โหข้นคักเลยอะชอบ
เราก็จะใช้เนี่ยทัฟเฟิลทำทัฟเฟิลแล้วก็คู่กับใช้เห็ดชนิดอื่นๆมาทำหัวเชื้อน้ำแล้วก็เอาทัฟเฟิลเติมลงไปสไลด์ทัฟเฟิลใส่ลงไป
ปกติว่าเขาชิมอาหารกันอะถ้าเป็นอาหารฝรั่งอะเขาจะชิมชิมนิดๆใช่ไหมนี่ดูกูตักเลย
จริงจังเยี่ยๆ
<laughs>
รสชาติเป็นไงแต่มันก็ original นะเราต้องพูดกันตรงไปตรงมาก็คือซุปเห็ดแบบ original แบบทัฟเฟิล
แต่มันก็อร่อยอ่ะรสชาติผมชอบรสชาติมันเข้มข้นแล้วมันมี texture ไง
เหมาะกับการทานอาหารที่เป็นอาหารกลางวันเหมาะกับการอาหารเย็นก็ได้ที่เป็นอาหารจริงจังมันจะทำให้ด้วยความที่มันมีรสติดเค็มนิดหน่อยมันทำให้อาหารชนิดอื่นๆอ่ะมันชูดรสชาติออกมาง่าย
เดี๋ยวชิมอีกคำแล้วกันนี่อย่างงี้ อืม อร่อยอ่ะ
นะ
คือรสชาติเวลาเราไปทานอาหารเอาง่ายๆไปเมืองนอกเมื่อนานมาแล้วแล้ว <laughs> เวลาไปกินอาหารเนี่ยคือรสชาติเขาจะแบบว่า original ที่อาจจะแบบคนไทยบางคนกินแล้วอาจจะแบบไม่ถูกปากรสชาติเขาอาจจะเลี่ยนหน่อยแต่คือ original ของเขาอันนี้เราก็มาแบบว่ามาปรับสูตรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้รสชาติมันเหมาะกับคนไทยมากขึ้น
ใช่ ใช่
ก็กินง่ายอร่อย
ทำให้มันกินง่ายแหละ เพราะว่าเราก็มีความเป็น original ก็คือเป็นใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีนะครับเดียวกันแล้วก็ปรับรสชาติให้มันเข้ากับสิ่งที่เราเชื่อว่าคนไทยจะชอบ
ครับ เออสองอันนี้เท่าไหร่พี่
180 บาทเนอะ
เฮ้ยไม่แพงอะเนี่ย
ใช่
เป็นล็อบสเตอร์ด้วยอ่ะอ๋อล็อบสเตอร์กับกุ้งมังกรเหมือนกันปะวะ
เหมือนกัน <laughs> เหมือนกัน อันนี้อยากให้กินก่อน เดี๋ยวค่อยมากินไอ้ทาท่าตัด อันนี้คือ
อืม
เพสโต้พาสต้าแต่ว่าเราเติมหมึกดำลงไปเพสโต้พาสต้าเนี่ยจริงๆแล้ว original จริงๆมันคือเป็นสีเขียว แล้วก็เหมาะกับไอ้เขียวๆอ่ะเออแล้วก็กินกับอาหารทะเล
อ๋อที่อ่ะเขียวๆอ๋อเขียวๆแล้ว เป็นเส้นแบบนี้
ใช่ แต่พอเราใส่หมึกดำลงไปเนี่ย มันทำให้ความเข้มข้นของซอสอะมันสูงขึ้น แล้วก็มันทำให้รสชาติมัน
อ่า
mix กับอาหารอย่างอื่นง่าย เพราะจริงเพสโต้พาสต้าจะเป็นของที่มีรสชาติโดด
อ่าครับ
แต่อันนี้จะไม่ค่อยโดดพอลอง
อืมอันนี้ต้องคลุกไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องอันนี้คลุกมาให้แล้ว
หูยอืม เออ
เข้าไหม
เอออร่อยว่ะปกติรสชาติมันจะออกเป็นเขาเรียกอะไรนะที่เป็นเขียวๆอะ
เออเพสโต้อะ
รสชาติมันจะเหมือนเพชร
แบบมันๆเขียวๆแบบเออกินแบบ
อ่ะเขียวๆหน่อยแต่ว่าพอมีแบบหมึกดำมาเฮ้ยมันนัวขึ้นปะ
ที่จริงอ่ะไอ้หมึกเนี้ยก็ไป develop มาจากอาหารที่เหมือนพวกจันที่เขาชอบใช้หมึกดำในการทำอาหาร
ผัด พวกแบบหมึกผัดดำอะอ๋อ่โอ้โหมีหัวกุ้งโอ้โหนี่
ใช มันคือกุ้งทั้งตัวแหละ
ยกทะเลมาใส่ในนี้เลยอ่ะอือหือเอานี่กุ้งทั้งตัวโหอันนี้อร่อยว่ะ
อืม
อืม โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
วัตถุดิบโคตรดีเลยอ่ะ
ก็พยายามใช้ของที่มันดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าอาหารเนี่ยใช้ raw mat ที่ดีมันได้เปรียบไปครึ่งหนึ่งอะ
คือมันเข้ากันมันพอดีมันแบบทุกอย่างมันพอดีทั้งวัตถุดิบแล้วก็การแบบว่า
ซอส
เออซอสอะไรอย่างเงี้ยมันอร่อยมากเลยแล้วมันไม่เลี่ยนด้วยนะ
อืมใช่ เพราะเพ ใช่เพราะเพสโต้ปกติอะมันจะออกเลี่ยนนิดนึงเว้ย
อืม
เออมันจะเลี่ยนเลี่ยนเขียวๆอะแต่ว่าเข้าใจว่าพอเป็นอาหารฝรั่งที่มันกินกับไวน์อะมันก็ต้องการของที่มันไม่หลุดออกไปมากเกินไป
อ่า
อันเนี้ยมันยังคงกินกับไวน์ได้ถ้าใช้กันจริงๆก็กินกับเครื่องดื่ม
มันไม่ได้โดดมาก
ใช่
อ่า
เออมันก็ใช้เป็นเครื่องดื่มอื่นๆก็ยังกินด้วยกันได้
อื
อืมถ้าเพสโต้ถ้ากินกับอย่างอื่นเนี่ยแล้วความเขียวของมันพอไปตัดกับเครื่องดื่มอย่างอื่นมันแปลกแปลกแปลก
ม มันไปตัดเครื่องดื่มอะไรเงี้ยอ๋ออันนี้ไม่ตัดโอ้ยนี่อร่อยนะ
เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ใช้ได้เลย
อืมรู้แล้ววันไหนอยากดื่มอะไรเครื่องดื่มแปลกๆน่ามากินที่นี่แหละ
นะ มีน้ำอยู่ข้างหลังสองแพ็ค
โอ้ยแน่นเลยอ่ะเฮ้ยอุ๊ยอันนี้อร่อยชอบอันนี้ชอบ
<laughs> ชอบใช่ไหม
อ่ะแล้วชอบทุกอันแหละ
เออ
อืมร้านไหนมีอะไรอีกฮะ
อ่ะลองสปาเกตตี้อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งหอยเชลล์
อ๋อผัดพริกแห้งหอยเชลล์
ใช่ ก็คือ AOP เราใส่ไวน์ขาวลงไปด้วยแต่ในร้านเราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่หอยเชลล์ใส่
อืม
corned beef หรือว่าใส่กุ้ง
เอาเลือกได้
เลือกได้
อ๋อเฮ้ยอร่อยอ่ะขายถูกไปปะ
อยากให้มีคนเยอะ
ไอ้ถ้าอย่างยังไม่ได้ถามเลยอย่างจานนู้นเท่าไหร่
เออราคาจะไม่ได้นะ280 290ประมาณนี้
เฮ้ยไม่แพงนะ
ไม่น่าถึง300อ่ะ
ถ้านับจากวัตถุดิบจริงๆเฮ้ยคือมันได้เยอะแล้วโอ้โหกุ้งตัวเบ้อเร่อหอยตัวเบ้อเร่อเลยอะ
อืมใช่ ที่จริงก็ถ้ากินคนเดียวถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะกินไม่หมดด้วยซ้ำนะด้วยปริมาณ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ปกติเขาชิมอาหารกันแบบนี้ป่าวะเท่านี้ป่ะ
นะดูเป็นการชิมที่จริงจังมาก <laughs> เป็นการชิมที่จริงจังมาก
คือเวลาไปร้านอาหารไหนเราชอบกินแบบอย่างเงี้ยมันจะได้รสชาติเต็มๆไง
ใช่เพราะกินนิดหน่อยมันก็ไม่มันก็แปลกๆแล้ววะเออ
มันไม่รู้สึกป่ะคำหนึ่งมันควรจะต้องครบป่ะ
มันควรจะมีเคี้ยวได้ครบทุกรอแมทของมันอ่ะเออมีหอยมีเส้นมีผัก
ถูกต้องไอ้เงี้ยมันแบบ ถูกต้อง ดูดิคำเล็กๆเอง
จริงจังเลย
อื้อหืออื้อหือ
ได้ไหม
อันนี้ก็ดี
กินง่ายอันนี้กินง่ายแล้วก็รสค่อนข้างเผ็ดมันก็อาจจะทำให้ใน category จานหนึ่งที่แบบเราอยากได้รสที่มันโดดขึ้นมาทางเผ็ดนิดหน่อยจานนี้ก็ช่วยได้แต่จริงๆเรามีอาหารไทยอย่างอื่นนะกะเพราก็มีกะเพราวากิวม
อืม อ่า
ี ซึ่งมันสามารถกินกับเป็นอาหารไทยได้ยำสไตล์ไทยเราก็มีขาย
อืม
แล้วก็สลัดฝรั่งก็มีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลือกได้ว่าเราจะชอบแบบไหน
ตั้งแต่ที่ชิมมานะอย่างแรกที่ชอบเลยวัตถุดิบดีมากหอยเชลล์ดีมากนะสดมากอร่อยมากแล้วก็อันเนี้ยชอบเพราะอันเนี้ยไม่เลี่ยนแน่นอน
ใช่ ไม่เลี่ยนแน่นอน
บางทีอาจจะเราอาจจะปรุงมาแล้วอาจจะมีถ้าอาหารฝรั่งอ่ะมันก็จะแบบ
ก็ ต้องนิดนึงอ่ะ
ยังไงต้องนิดนึง
ความชีสความเนยของมันอ่ะ
แต่อันนี้อร่อย
อันนี้คือไทยเลย
อันนี้โคตรอร่อยเลยแล้วแบบว่าเผ็ดแต่ก็ไม่ได้เผ็ดจนเกินไป
ที่จริงถ้าเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งธรรมดาแบบของ Original Eatery อย่างเงี้ยมันก็จะพริกแห้งอย่างเดียวแต่จริงๆเราแอบใส่พริกจินดาไปนิดหน่อย
ครับ อ้า
เพื่อให้มันได้ความ
ว
fresh ของรสชาติเพิ่มขึ้นเมื่องั้นถ้าเราปล่อยมันจมๆไปหมดมันก็จะคล้ายๆอาหารอย่างอื่นเราทำให้มันมีอะไรที่มันกระตุกดึงให้มันสดชื่นขึ้นนิดนึงในอาหาร
อืม อ่า โหยอร่อยอ่ะชอบอ่ะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็น่าจะราคาใกล้ๆกันนะไม่น่าจะถึง300บาทหรอกแต่ว่าอันนี้ก็จะมีหอยเชลล์ให้น่าจะ 290อะไรประมาณ
อืม เฮ้ยคุ้มนะเอาจริงๆเราได้แบบเกรดวัตถุดิบขนาดเนี้ย แล้วด้วยบรรยากาศร้านต่างๆเฮ้ยชอบเฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะขออีกคำได้ไหม นี่ชิมนะเนี่ย
นะเป็นการชิมที่ดูอิ่ม
<laughs> เฮ้ยเสร็จแล้วอิ่มแล้วนะ อืม
ไม่น่าใช่ชิมแล้วเนี่ย
อืม อร่อย
อร่อยไหม
อืมอ่ะต่อไปอันไหนฮะ
อันนี้เป็นของตัดเลี่ยนนิดหน่อยอันนี้คือแซลมอนทาท่า
เอ้า อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบฟิวชั่นไหมอย่างเงี้ย
เป็นฟิวชั่นเป็นที่จริงแล้วเราทำแซลมอนทาท่าเนี่ยถ้าเป็นแบบเม็กซิโกก็รสชาติแบบนึงแต่ว่าเราทำให้รสชาติค่อนข้างไทยจริงๆแล้วพูดกันตรงไปตรงมานะมันคือลาบแซลมอนนั่นแหละ
เฮ้ย
ลอง
ร้านอาหารนะจัดจานให้ดูดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ อันนี้ขอใช้ขนมปังเก่านะฮะหรือต้องชิมเปล่าๆก่อนไหมพี่โดอย่างเงี้ย
ได้เลยลองได้เลยอาหารมันอยู่ที่เราอยากกินอยู่แล้วอยากกินรูปแบบไหนเราคิดได้
โอเคได้
แต่ใบนี้อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยมันปกติ <laughs> ไอ้เรื่องนี้ไอ้นี่ไอ้ใบนี้เขาขายกันทั่วไป
อ่ะนี่เห็นไหมปกติเขาต้องตักวางบนขนมปังแต่ขนมปังมัน
ชิ้นเล็กนะ
เล็กเกินไปสำหรับเรา
กินง่าย
กินง่าย
แล้วก็คนที่บอกว่าไม่อยากกินแซลมอนดิบไม่อยากกินอะไรที่จริงรสชาติมันไม่ได้ญี่ปุ่นมันไม่ได้แบบเป็นรสชาติ raw
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรากินแซลมอนดิบอ่ะ
ใช่แต่จริงมันคือดิบ
เฮ้ยแล้วรสชาติดีมากนะเฮ้ยเชฟเก่งว่ะเชฟ
<laughs> หันมากันหมดแล้ว
อร่อย อันนี้ก็อร่อยรสชาติเอางี้อ่ะสมมติถ้ายกตัวอย่างร้านเอาร้านลาบที่เราชอบรสชาติเหมือนร้านลาบที่เราชอบหน้าตาอาจจะดูแบบว่าเอ๊ะธรรมดาหรือเปล่าเลี่ยนหรือเปล่าเฮ้ยแต่พอกินปุ๊บ
ก็ลาบนั่นแหละ
ลาบ <laughs> แล้วอร่อยด้วย
ก็ลาบนั่นแหละ ใช่
อันนี้กี่บาทเนี่ย
200อ่ะประมาณนั้นอ่ะแบบ200ต้นเลยอ่ะ210 220
อร่อย คุ้มเหรอพี่ทำเนี่ย
คุ้มแค่ความสุขก็คุ้มแล้ว
เอ้ยคือวัตถุดิบเขาดีอ่ะตั้งแต่ชิมมาหลายเมนูแล้วนะแซลมอนนี่ก็แบบถ้าไม่บอกว่าดิบก็ไม่รู้รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยอร่อย
ก่อนจะเข้าเมนเล็กๆน้อยๆเอาอาหารไทย basic อย่างหมูทอดน้ำปลาหมูสามชั้นทอดน้ำปลาไปลองชิมก่อน
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ใช่
อร่อย
ก็ต่อไปครับก็คุยกันตรงไปตรงมานะก็ไส้กรอกซื้อนี่แหละเราไม่ได้ทำไส้กรอกเอง
แต่จริงนะน้ำมันมัน
ไม่มีไง
ไม่มีน้ำมันจริงๆด้วยอ่ะ
แต่ไม่ใช่ไม่ทอดนะยังไงก็ยังคงเสียน้ำมันแต่ว่าเราซูวีวิธีการ process นิดหน่อย
วิธีการมีวิธีการทำ โอ้โหอันนี้อะไรพี่
เป็นแฮมเบอร์กสเต็ก
แฮมเบอร์กสเต็ก
ใช่ทำไว้สำหรับเวลาคนพาครอบครัวมาแล้วมีเด็กอยากให้พอสลองเพราะว่าเผื่อวันไหนพาน้องโฮมมานั่งกินเด็กเด็กจริงๆเด็กจริงๆเด็กลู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 กหมายถึงลูกหมายถึงลูก
มีเด็ก ผมไม่มีไง อ๋อ เนี่ย ตกใจหมดเลย
ไม่ได้ก็ชอบคุยเรื่องจริงกัน
โอ้โห โฮมชอบแน่เลยอ่ะพี่โจ
นะ
อร่อยกินง่ายเมนูแฮมเบอร์กเป็นเมนูที่กินง่ายเอาละครับในที่สุดหอมเนาะ
ก็
นี่คือ main course ของทางร้าน
มันใช้เวลาเยอะเพราะว่าเราต้องอบใหม่ทุกครั้งเพราะว่ามันคือการเอาเนื้อไปใส่ในแป้งขนมปังซึ่งถ้าไม่อบใหม่มันรสชาติมันจะไม่ดี
ถึงเดินมันต้องทำใหม่ตลอดเนอะ
ใช่มันใช้เวลารอประมาณสัก40 นาที
อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะ
ชื่อ Fana Beef Wellington
Fana beef Wellington
พูดง่ายๆว่าเราลอกเขามาว่าเราลอกเขามาของกอร์ดอนแรมซี่
เป็นสไตล์เรา
เป็นสไตล์เราเราทำแบบของเราแต่ว่า
ทำแบบของเรา
ใช่แต่เอาจริงก็ลอกสูตรเข้ามาแหละ
นิดๆหน่อยๆได้แรงบันดาลใจจากเขาดีกว่า
โอเคโอเคเราได้แรงบันดาลใจ ใช่ใช่
ถามราคาก่อนได้ไหม
1,100เป็นเมนูที่ราคา1,100ใช่ไหม1,100
1,100 1,100
แต่ว่าที่ราคามันโดดเพราะว่าเนื้อก็โลละ1,800แล้ว เออ
เข้าใจ
ให้พูดว่าอะไรวะ <laughs> นั่นแหละ
พี่เอากำไรตรงไหนเนี่ยเพราะดูจริงๆแล้วดูเมนูทุกเมนูนะวัตถุดิบดีหมดเลย
ใช่แต่ว่า
อันนี้ก็แบบ
คือจริงๆพี่เชื่อว่าการทำอาหารให้ทุกคนสัมผัสได้มันเป็นความสุขมากกว่าคือถามว่ากำไรมันมีไหมมันมีอยู่แล้วแต่ว่าทุกคนมากินแล้ว enjoy อ่ะไม่ได้มากินแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมาครั้งเดียวแล้วจะไม่มาอีกแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เชฟช่วยได้ที่ผมต้องอะไรไงฮะเชฟชื่อเชฟอะไรครับ
ชื่อเก๋ค่ะ
พี่เก๋
ใช่ค่ะ
พี่เก๋เป็นคนรังสรรค์เมนูนี้ทุกเมนูเลยป่ะ
ก็ทุกเมนู
อร่อยว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปร้านผมป่ะไปทำร้านผมป่ะ พูดเล่นพูดเล่นร้านผมไม่ทำอาหารแล้วฮะพ่อผมไม่ทำอาหารแล้ว
ก็ยังทำอยู่ก็ยังทำอยู่
เอาเหรอ
กูยังเคยได้กินอยู่บ้าง
อ่ะพี่เก๋ทำยังไงฮะอันนี้ผ่า
เดี๋ยวผ่าครึ่งให้
ผ่าครึ่งใช่ได้เลยฮะ
ไอ้จานเนี้ยตอนนี้ทำมาเป็น medium เพราะว่าที่จริงแล้วหลายคนชอบกิน medium rare แต่ว่าพี่เชื่อว่า medium ก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง medium rare จะได้ความ fresh ของเนื้อแต่ที่ medium ได้กลิ่น
เอาละ
เมนูนี้จะมีการหั่นออกให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เห็น texture ของเนื้อกับแป้งที่มันแยกออกจากกัน ว่าเราสามารถทำมา
ข้างในจะมีชีสแบบ
ข้างในจะมีชีส
อ๋ออุ๊ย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 
เนี่ยก็คือจะเป็นเวลลิงตันแบบที่เป็นชิ้นต่อชิ้น
หอมมากเมื่อกี้เป็นกลิ่นขนมปังอ่ะพอผ่าออกปุ๊บเป็นกลิ่นเนื้อ
ตอนนี้เป็นกลิ่นเนื้อ ใช่
อันนี้ซอสอะไรพี่
เป็นเกรวี่ที่เราทำใช้เวลาทำประมาณ 48 ชั่วโมง
นี่คือเมนู main course ของทางร้านนะฮะ FANA Beef Wellington นะฮะเวลาสั่งเมนูนี้ก็แนะนำให้สั่งล่วงหน้าหน่อย
ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาที
นะเพราะ ครึ่งชั่วโมงหน่อยเชฟก็จะมาตัดให้แบบนี้
ใช่
งี้ใช่ไหมผมทำถูกใช่ไหม
ถูกครับ
ผมทำถูกแต่ว่าผมทำใหญ่ไปหน่อยอะ
เข้ากับคำทุกคำที่กินแหละ
เอาเหรอ โอ้ยตายละ ร้อนร้อน
<laughs> ใช่ แล้วกว่าจะหายร้อนแม่งนานมาก เพราะว่ามันเป็นการอบ
เนื้อโคตรนุ่มเลยอะเนาะ
มันถึงแพงไง มันทำอะไรไม่ได้ว่ะ เนื้อมันแพงเราซื้อเนื้อถูกไม่ได้
คือเคี้ยวเข้าไปเมื่อกี้เนื้อกับขนมปังคือมันนุ่มพอๆกันเลยมันอร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยมีซอสมาช่วยมันเหมือนแบบพอดีอ่ะขาดกันไม่ได้เลยเนี่ยซอสอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ขนมปังมันหอมอ่ะเอาง่ายๆนะใส่เข้าไปคำแรก
ร้อน
ร้อนใส่เข้าไปคำแรกร้อนปาก <laughs> ใช่ใส่เข้าไปคำแรกปุ๊บเอาแรกก่อนกินมาจะได้กลิ่นขนมปังก่อน
อืม
พอตัดใส่ปากปุ๊บกลิ่นขนมปังจะเริ่มหายไปโดยมีกลิ่นเนื้อแทงขึ้นมาแทนแล้วก็จะเป็นกลิ่นซอส
ใช่
เรียกซอสเลยนะ
เป็นเกรวี่แหละแต่ว่าเป็นเกรวี่ของทางร้านเลย
เป็นซอสเกรวี่
เพราะว่าเราทำก็2 วันอ่ะ เคี่ยว2 วันจริงนะ เปิดไฟ2 วันอ่ะ
มันหอมอะแล้วแบบทุกอย่างมันลงตัวเฮ้ยอร่อยมากนะตั้งแต่กินมาเนี่ยนะอร่อยทุกเมนูเลยอะ
ขอบคุณ
โหเชฟเก๋ปกติเราทำแบบได้หลายเมนูไหมเยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะ
ได้หมดใช่ไหมวัตถุดิบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมมีวัตถุดิบเองอะไรอย่างเงี้ยเชฟทำได้ปะ
ได้ครับ
แต่ว่าเป็นวัตถุดิบแบบว่าที่ผมกินบ่อยอ่ะตอนอยู่ต่างจังหวัดแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอะครับ
มันจะคล้ายๆไก่หน่อยนะหนูนาหนูนา <laughs> เฮ้ยเชฟเก่งเชฟที่ดีเชฟที่เก่งต้องทำได้ทุกเมนูเห็นไหมเมนูที่มานั่งมาทำให้เราทานเมื่อกี้คืออร่อยทุกอันเลยและผมเชื่อว่าหนูนาเขาก็ต้องทำได้ใช่เห็นไหมเขาจะตอบว่าใช่เลย
ยังไม่ได้พูดเลย
<laughs> ลองทำได้ไหม
ได้ครับ
แต่ผมจะยังไม่รู้นะว่าเมนูอะไรแต่แบบอยากว่าฝีมือเชฟขนาดนี้ดูซิว่าถ้าเอาหนูนาไปทำเมนูมาให้ผมกินเนี่ยยังไม่ต้องบอกว่าเมนูอะไรนะลองดูซิว่าจะกินได้ไหมจะอร่อยไหมเดี๋ยวมาลองดูนะฮะเฮ้ยแต่ร้านเขาอร่อยจริงๆผมเชื่อว่า หนูนาเขาก็ต้องทำอร่อย
อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งว่าทำเป็นเมนูอะไร
มาแล้วครับ นี่คือหนูนานะฮะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เราเอามา challenge นะครับผมให้เชฟทำดูว่าวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาแบบนี้จะมาเป็นอาหารที่แบบว่าดูดีดูอาหารไฮโซได้หรือเปล่าอุ้ยอันนี้ก็คือ corned beef
อันนี้คือ corned beef เป็นต้นตำรับสปาเกตตี้ผัด corned beef ผัดพริกแห้ง corned beef แต่ว่าเราลองเอาหนูนามาทำด้วย process เดียวกันก็คือไปทำเป็นการตุ๋น แล้วก็
แล้วก็ถึงเอามาผัด
ปรุงรสแล้วก็เอามาผัด เมื่อกี้ที่แอบลองชิมนี่คือรสชาติอาจจะแอบดีกว่า corned beef ธรรมดาด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
เอาละชิมก่อนแล้วกันขอชิม corned beef ธรรมดาก่อน
corned beef คือเนื้อตุ๋นรสเค็มที่จริงแล้วถ้าดังๆสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้ออสลเป็นเนื้อของทหารที่เขาให้ใส่สำหรับเดินป่า
corned beef
แล้วก็เป็นหนึ่งในเนื้อที่คนในยุคหนึ่งอายุ 40 บวกบวกพยายามหากินกันเราก็เอาเมนูนี้มาทำเป็น corned beef เป็นอาหารหลักของร้านแต่ว่าเราลองเอาหนูนามาทำด้วย process เดียวกันให้ texture ที่จริงๆแล้วเหนียวนุ่มกว่า
เอาล่ะชิมก่อนเลย corned beef รสชาติเป็นอย่างนี้นี่เองเหมือนอะไรรู้ป่ะปลาทูน่ากระป๋อง <laughs> แต่เป็นเนื้อ
ใช่แต่เป็นเนื้อ แล้วมันรักษาได้
อ๋อคือ corned beef
พ่อรู้จักแน่นอน มันคือคนของรุ่นของคนอายุประมาณ50
ก็คือว่ามันเป็น เมนูที่แบบทำมาเก็บไว้ได้นานด้วย
ใช่เก็บไว้เป็นปีเช่นกันนะอันนี้ก็เก็บไว้เป็นปี
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อชิมนี่แต่เอาจริงป่ะพอเป็นสีเนี้ยเหมือนเนื้ออบนะ
เออเหมือนเนื้ออบ
เหมือนเนื้ออบ
แต่รสชาติมันเข้มข้นกว่านะ
ชิม หนูนาเลยจ้ะ กลิ่นชัด
กลิ่นชัดแต่ไม่ได้เหม็นสาบนะ
ไม่เหม็นสาบแต่เขามีกลิ่นเฉพาะของเขา
ใช่ ใช่
เฮ้ยอร่อยเอาจริงๆนะกินเปล่าๆรสชาติดีกว่าอันนี้นะ
ใช่กินเปล่าๆพี่เมื่อกี้พี่ลอง test พี่ก็ว่ารสชาติดีกว่า corned beef
กินเปล่าๆอร่อยกว่านะ
ใช่มันข้นรสชาติมันเข้มข้นกว่ารสชาติ
เข้มข้นกว่าแล้วคือ feel รสชาติแบบเหมือนไก่เหมือนแกะเหมือ
เหมือนแพะ
นแพะเหมือน
เออ
มันเหมือนอะไรหลายอย่างมากเลยแล้วก็
อืม texture ที่เหนียวเหนียวนุ่ม
เหนียวเหนียวนุ่มๆมีกลิ่นเฉพาะตัว
ๆใช่แต่ไม่ได้เหม็นนะไม่ได้
ไม่เหม็นไม่เหม็น
ไม่เหม็นเลย
ไม่เหม็นเลยอร่อยรสชาติดีมากๆแล้วพอปรุงรสไปมันพอดีอ่ะ
ใช่
ความชอบของผมผมว่าผมชอบมากกว่า corned beef อันนี้
พี่ก็ชอบมากกว่า
corn นูนา
คอนนูนา
อันนี้ corned beef ชิมแค่นี้ยังดีเลย เดี๋ยวเรามาลองแบบสปาเกตตี้มันวางล่อตาเราอยู่นานมาก มาอันนี้คือสปาเกตตี้จาก corned beef หนูนา นี่เป็นเมนูอะไร
เป็นสปาเกตตี้ผัด corned beef ใส่ไวน์ขาว แล้วก็ใส่พริกแห้ง รสชาติจะคล้ายๆกับจานที่เป็นหอยเชลล์
ชิมเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าหนูนามันจะไฮโซขึ้นได้หรือเปล่านะ เอาจริงถ้าไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
ก็อย่างที่บอกมันออกคล้ายๆแกะหรือแพะอะ
บ้าน่ะ อร่อย
รสชาติมันเข้มข้นกว่าตอนที่ผัดเป็นหอยเชลล์เยอะเหมือนกันนะ
รู้แล้วเหมือนอะไร เหมือนแกะ
เหมือนแกะ
เหมือนแกะแต่ว่ากลิ่นน้อยกว่า
เนื้อมีความเหนียวนุ่มมากกว่า
เหนียวนุ่มมากกว่าและไม่ฉุนเท่าแกะ
ใช่แกะมันจะกินนะ
คนที่กินแกะไม่ได้เนี่ยกินหนูนาได้
หนูนาเป็น choice ที่ดีนะ
เป็นช้อยที่ดี มีความคล้ายกัน มันทำได้เวะ
เฮ้ยมันทำได้ดีเลยล่ะ
ไม่หมายถึงเชฟอะมันทำได้เนาะ <laughs>
<laughs> ก็จริงก็จริง
ทำให้อร่อยได้เว้ยอุตส่าห์ challenge แล้วนะว่าหนูนามันที่มันจะอร่อยไหมเฮ้ยอร่อย บ้านะ เอาจริงนะพอเชฟด้วย
แต่จริงๆมันเป็น raw mat ที่ทำได้ดีหลายอย่างนะที่จริงเอาไปลองทำกึ่งเบอร์เกอร์กึ่งอะไรเงี้ยก็ทำได้หมดได้สิ
ได้เหรอ โอ้สุดยอดว่าเมนูที่มากินในร้านฟาน่าวันนี้นะ อร่อยทุกเมนู อุตส่าห์ challenge แล้วนะ เอาหนูนามา ยังทำอร่อยอีก ถ้าดูคลิปนี้แล้วกรุณาอย่าเอาวัตถุดิบอื่นมาให้เชฟทำนะ <laughs> ทีนี้เขาไม่มีนะฮะ
งูหง
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บ
งูเห่าอะไร
พกหนูนางูเห่าจะเอางูเห่ามาผัดเผ็ดอย่างนี้ ไม่เอานะครับผม <laughs> ไม่ได้นะ อันนี้เรามา challenge ให้ดูว่าเชฟเขาเก่งแค่ไหน ร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงพี่โด
ร้านชื่อ FANA Restaurant นะครับ อยู่ที่ถนนปัญญาอินทราแล้วก็อยู่ในโครงการปัญญามาร์เก็ต
ครับ
อยู่ใกล้ๆสนามกอล์ฟปัญญา ใกล้ๆหมู่บ้านปัญญา
ต้องจองไหมอะไรเมนูอะไรอย่างเงี้ย
สามารถจองผ่านทางช่องทางการติดต่อทางโซเชียล Facebook IG FANA Restaurant FANA แล้วก็
เฮ้ย
Restaurant
FANA Restaurant ได้เลย เฮ้ยแนะนำเมนู
อะไรเงี้ย
main course อย่างงี้นะ
เมนู main course คือ beef ถ้าจะเป็น beef Wellington ก็อาจจะต้องสั่งล่วงหน้าประมาณครึ่งชั่วโมง
นิดนึงนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะมันต้องอบขนมปังใหม่ทุกครั้ง แต่ว่าถ้าเป็นเมนูอื่นๆ ก็สามารถออกได้ไม่ได้ช้าอะไรมาก แล้วก็ร้านเปิด5โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนและเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงเที่ยงคืน
อ๋อ
มีดนตรีสด
มีดนตรีสดด้วยมีหลายแนวเลยนะเนี่ยมา
ก็มีทั้งกีตาร์ตัวเดียว folk song มีแจ๊ส มีแซก มีเปียโน แล้วแต่วัน
อ่ะพี่โดครับขอบคุณมากครับที่วันนี้ให้อุตส่าห์มาชิมอาหารแล้วอุตส่าห์มา challenge หนูนาแบบนี้นะ
ขอบคุณมากพอส ขอบคุณมากเลยพอส แต่รสชาติดีนะ คือดีดีดีเกินคาดอ่ะ
รสชาติดี ดีเกินคาด
เออ
เมื่อกี้เล็งไว้หลายเมนูแล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะพาโฮมมากิน
มาเลยมาเลย
ขอบคุณอีกรอบแล้วกันครับผมอร่อยมากๆครับผมก็ใครที่สนใจอยากมาลองชิมนะฮะก็
ได้ครับ
ยังไงเดี๋ยวเราลง Facebook ไว้ให้ก็ได้เนาะเผื่อจะเข้าไปดูร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เข้ามาชิมกันได้นะครับครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้พอชไปเที่ยวที่ไหนใน one day นะครับผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของพอชนะครับ ช่อง Porshe Saran Channel นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับผมขออนุญาตไปซอยหนูนาต่อเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเฮ้ยอร่อย
ดีครับ เฮ้ยมันไม่แย่เลยมันดีเลยล่ะ
เอ้ยมันอร่อยมันดี
เออมันดีกลายเป็นของดีแบบ
แต่แสดงว่าถ้าไม่ได้เอามาทำกระบวนการ corned beef ต้องกลิ่นมันต้องแรงกว่านี้นิดนึง
แรงกว่านี้
ใช่ไหม
ตอนแรกกะว่าจะผัดสดให้เว้ยแต่พอลอง sear ซ้ำแล้วแบบไม่น่ารอด
กลิ่นมันไปกลบพวกวัตถุดิบต่างๆ
ที่จริงอ่ะถ้ามันตายนะลวกก่อนแล้วค่อยไปเผากลิ่นมันจะน้อยกว่านี้คือลวกในน้ำเดือดๆอ่ะ
อ๋อลวกก่อนแล้วแค่เอาแค่กลิ่นนอกๆ
ใช่จะเผาว่าเผาแค่เอากลิ่นเผาผิว เพราะไม่งั้นอย่างเงี้ยเลือดมันเอาเลือดไม่ออกพอมันเอาเลือดไม่ออกมันก็กลิ่นมันคาว
แต่ก็ไม่ได้เหม็นนะคือ
ไม่ได้เหม็นคืออันเนี้ยพอมาทำ corned beef มันจัดการ process นั้นออกไง ที่จริง corned beef อ่ะโดยหลักการนะมันคือเนื้อของทหารอเมริกาเนื้อของทหารไทยที่ใช้พกไปกินอ่ะหลักๆนะคือมันต้องเอาเนื้อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มาทำได้จริงๆ corned beef ในคำว่า corned beef ไม่จำเป็นต้องเป็น corn
ไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อจริงๆเนื้ออะไรก็ได้ปะ
ตัวอะไรก็ได้ที่จับได้ ใช่แค่เป็นเนื้อสัตว์